สวัสดีครับพบกับผมนะครับ FilmJiKagawa นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง เวอร์ชัน mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาจัดทีมนะครับผมที่อ่าผมจะตั้งหัวข้อนะครับให้ทุกคนจัดมาเลยครับว่าจะเป็นอ่าทีมผิวสีอ่านักเตะ รวมพลคนหน้าตี๋อะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนใน part แรกนะครับของเรานะครับผมจะจัดเป็นอะไรเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับผมคือทีมรวมพลคนหน้าหนวดนะครับผม <laughs> มันก็ไม่ใช่คนหน้าหนวดหรอกมันก็มีเขานะครับผมคนแรกนะครับผมเป็นกาฮิมเบนเซม่านะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่ารูปไว้ให้นะครับนี่ นะครับผมโอเคนะครับผมกาฮิมเบนเซม่า ไว้หนวดโคตรเท่บอกเลยเสียนะครับผม หานะครับมาดูในปีก ซ้ายกันบ้างครับเป็นเนมาร์นะครับผมเนมาร์อ่าอาจจะเขาไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็ก็ในเกมก็ถือว่ามันยังมีเขานะครับผมเออ อ่าทาง ขวาเป็นมูฮัมเหม็ดซาร่าบังโมสุดหล่อนะครับผมของแฟนเดอะคอปนะครับ สุดหล่อยังไงนะครับผมดูครับดูรูปนี่โอ้โหโคตรเท่บอกเลยนะครับผม เรามาดูอ่า ตัวความหวังกันบ้างครับลีโอเนลเมสซี่เวอร์ชันตากผ้านะครับผมตัวนี้นะครับผมคือนัดยิงเรียลมาดริดนะ มันก็อ่ามันอะไรล่ะเขาก็ไว้เขานะครับผมโคตรเท่จระเข้ฟาดหางจริงๆนะครับคนนี้ส่วนคนนี้นะครับผมใครเป็นแฟนไทยลีกนะเขาก็จะรู้จักดีนะครับผมเป็นอดีตนักเตะของบุรีรัมย์นะครับชื่อว่าออสมาอีบันเยสนะครับผมคนนี้ก็เห็นมันเห็นเขาไว้เขานะครับผมก็เอามาเอามาใส่ทีมนะครับผมเพราะว่า ตัวมีเขาผมหายากยากนะครับผม อีกตัวครับผมเป็นกองกลางห้องเครื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอย่างอีคายกูโดกันนะครับคนนี้หนวดสวยมากนะครับผมเขาสวยมากนะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายนะครับผมใช้เป็นเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมช่วงหลังก็เพิ่งไว้นะครับผมสำหรับเขาก็หล่อนะครับผมเออ ส่วนแบ็กขวาครับแดเนียลคาวาฮาวคนนี้ไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมโคตรหล่อนะครับผม เฮ้ยเราเราสามารถสร้างทีมรวมพลคนหน้าหล่อได้เลยนะเนี่ย <laughs> ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับยืนคู่กับเคลาปีเก้ครับเป็นทางด้านวิกเตอร์คาดองโซนะครับอ่าแฟนไทยลีกก็อาจจะรู้จักนะครับคนนี้อ่านักเตะ บี จี ปทุมนะครับผม แล้วก็ นี่ครับเคลาปีเก้ผัวชากิล่านะครับผมคนนี้ก็หล่อนะครับผมแล้วก็เขาโห มาลือทือทึกนะครับผมแต่ช่วงนี้เขาก็แบบ โกนแล้วนะแต่ในเกมมันยังมีเขาอยู่ไง <laughs> ก็เลยใส่มานะครับผม แล้วผู้รักษาประตูครับใช้เป็นอาริซอนเบเกอร์ครับคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม super handsome นะครับผมโคตรหล่อนะครับผมไว้เขาโคตรเท่นะครับผม <laughs> ส่วนมาดูในตัวสำรองกันบ้างตัวสำรองครับผมใช้เป็นยานโอบลักนะครับผมคนนี้ก็ถือว่าเป็น หัวใจสำคัญของเรียลมัดอ่าเรียลอะไรล่ะ หัวใจสำคัญของแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับผมเออ แล้วก็มิลานสกิเนียเขาอาจจะไว้ไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมก็ใส่มานะครับผม วาดิโอนะครับผมกองหลังจากอาร์เบไลซิกนะครับผมตัวนี้ แล้วก็แบ็กซ้ายครับอเล็กซ์เทเลสนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมผมจะขึ้นรูปให้หมดทุกคนเลยนะครับผมว่าเขาของเขาเป็นยังไงนะครับผมเราก็จะไปเร็วหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะ ส่วนนะครับผมปีกซ้ายนะครับผมใช้เป็น ลอเรนโซอินซินเย่นะครับผมคนนี้ก็ถือว่า ถ้าโกนโกนผมออกผมว่ากวาดิโอล่านะครับผมเป๊ปเป๊ปนะครับผมเป็นเป๊ปกวาดิโอล่าเลยนะครับ <laughs> ส่วนนะครับผมกองกลางนะครับผมเป็นแน่นอนครับคนนี้ยังไงก็ติดครับถั่วงอกเฟอร์นันเดสนะครับผม แหมนักเตะ ตัวความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมส่วนกองหน้าครับผมใช้เมมฟิสเดปายนะครับผมกองหน้าที่ไม่ค่อยได้ยิงกับบาร์เซโลนานะครับผม ก็นี่แหละครับก็ผมจัดมานะครับผม ทั้งตัวสำรองและตัวจริงนะครับผม เราจะเจอใครนะครับเราไปชมกันเลยครับ มาดูกันครับคู่ต่อสู้คนแรกนะของเราจะเป็นใครนะครับผม ปึ๊บโอ้โห นะครับเจอกับแรงพันสามถ้าแพ้นี่ตกยับเลยนะ <laughs> มาดูทีมของเขาครับ Yes เค นะครับผมโอ้โหทำไมมันโหดขนาดนี้ครับเนี่ย <laughs> จะรอดไหมล่ะครับผม ไปดูในเกมกันเลยนะครับ มาแล้วครับผมที่สนามตวงตวงตวงสเตเดียมนะครับผมอ่าเป็นบ้านของเขานะครับเขามาในแผนหลังห้าเราจะเจาะได้หรือเปล่านะครับเราต้องดูกันแล้วนะครับผมเอาครับผม เอาแล้วครับพร้อมอะไรล่ะ <laughs> เกมเริ่มครับผม อ่าเขามาในชุดยูเวนตุสนะครับผมบุกจากซ้ายไปขวานะครับทีมผมก็มาจากชุดขอนแก่นนะครับไทยลีกเลยนะครับแล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้โหมิลาซากิเนียโดนกับโรนัลโดจะไปเหลือเหรอครับ หนึ่งศูนย์ เลย โดนไวเกินนะครับผม มาแล้วครับโรนัลโด นี่ครับ อือหือ นี่ครับแล้วดูครับจ่ายอือหือ นี่กะว่าจะดูสักหน่อยเออเขาจะรีบไปไหนเนาะ <laughs> อ่ะครับผมแม่ยังไม่ได้ทันได้ อ่าเริ่มอะไรเลยนะครับเขาก็นำไปแล้วนะครับเอาครับบอลอยู่ที่กาฮิมเบนเซม่าไปต่อมา นี่มาครับเล่นกับเมสซี่ เตโอ เมสซี่ใหม่ซัดซ้ายโอ้โหยังเซฟได้ครับ เกือบไปแล้วนะครับผมแหมเมสซี่ใส่เบอร์เจ็ดซะด้วยครับ เอาละครับเป็น ลูกเตะมุมนะครับผม ขอกลับมาเมสซี่กูโดกันโอ้โหโหม่งไปไหนครับเนี่ย <laughs> โอ้แต่ละคนนะครับหนวดเขาเฟิร์มเลยนะครับผมแหมก็ถือว่า น่ากลัวเลยนะครับ เออ เชสตี้ครับเล่นกับอ่ามาไทเดลิครับให้ไปที่อ่า อาราบาไหลต่อมาที่ ดีแกนไลท์เมสซี่เมสซี่โอ้โหหลังผมโคตรช้าเลยครับทุกคน มาที่กูโดกันใหม่ครับ นี่มา เมสซี่ครับไม่ผ่านทางด้านดีแคนไลท์ดีแคนไลท์ก็เหนียวนะครับ ให้มาโรนัลโดพลิกเสียบเลยครับมิลานสกิเนียไม่ฟาวครับโอ้โหโลคาเทลลี่ให้มาที่เมสซี่เมสซี่ปั่นโค้งโค้งโอ้โหยังติดเซฟ แล้วตัวซ้ำ ยังไม่มีครับคาวาฮาว ใจเย็นใจเย็นนะครับผม แม่เล่นไปด้วยพากไปด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แล้วหยอดมาจังหวะนี้เอาเลยครับเยลินี่เอ้ยคีลินี่อะไรล่ะโบนุชี่โอ้โห แม่เปิด ยาวมาครับไม่ผ่านบูโน่ แต่ยังได้อยู่ครับเมสซี่เมสซี่ โอ้โหวิกโตคาดองโซคาดอโซ โอเค เกือบไปแล้วนะครับผม เนมาเอ้ยเนมาอะไรล่ะบูโน่ <laughs> เมสซี่ครับเล่นกับนาน่าเนมา เนมา double touch ไปหนึ่งที โยมาครับจ่ายมาโอ้โหไม่ดีครับไม่ผ่านมาไทเดลิก หยอดมาลูกนี้คาดอโซเอาแล้วครับเนมาเอ้ยไม่ใช่ดิเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ว่าไงโยกออกมาแล้วชนอ้อย ลอดดักเรียบร้อยดีครับโอ้โหติดเซฟ คือไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับไถมาจนได้ครับ แล้ว โอ้โหลอดขาเตโอนะครับผมแล้วยิงดีครับยานโนบักเซฟได้ครับ <laughs> เกือบไปแล้วนะครับ เอาละครับผมเป็นลูกเตะมุม นะครับยูเวนตุส เปิดโดยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนคอสเข้ามาแล้วโกกแม่เฮ้ยมิลาซากิเนียยืนคู่กับอ่าวิกเตอร์คาดองโซ่นะ <laughs> ใจเย็นหน่อยนะครับผม มาที่บูโน่ให้ไปที่ เบนเซม่าแล้วไหลมาโอ้โหไม่ไม่ดีเลยครับเมสซี่แทงมา เอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหรับได้สบายครับยาโนบักเกือบไปแล้วนะครับ เทโอให้มาเนมา โยกโอ้โห เอาละครับโยกได้สวยแล้วให้มาที่เนมาใหม่ เตโอโอเคคืนมาก่อนนะครับเราเล่นใจเย็นนะครับ บอลต่อเลยโอ้โหหลังห้าผมจะไปจ่อยังไงวะเนี่ยโอ้ก๊อต มาที่เนมาเนมาเราปั่นโค้งโค้งหูติดหัวโบนุชี่แล้ว เกี่ยวไปก่อนนะครับผมดีแกนไลท์ ดีแกนไลท์ให้มา เอ็มบัปเป้พลิกไม่ผ่านวิกเตอร์คานองโซ่ครับเอาเลยครับเป็นโอกาสสวนกลับนะครับเนมาลงซักขวาเรียบร้อยไปสิครับโอ้โห ตีเสมอแน่นะครับผม แม่ลูกนี้ครับเอาเลยครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรครับเนี่ย อ๋อส่งรูป line up มานะครับอันนี้ผมอัดคลิปไว้นะครับผมเป็น อ่าก่อนแมนยูเตะนะครับผมวันนี้ที่จะได้เจอกับวัตฟอร์ดแล้วซัดขวาโอ้โหยังติดเซฟครับแม่เอ็มบัปเป้ เกือบไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับ แล้วจ่ายมาโอ้โหอย่างสวยครับแล้วยิงเลยแม่ติดเซฟยานโอบะครับเอาเลยครับผมเป็นลูกเตะมุมนะครับผมของทางด้านยูเวนตุส แล้วอาเล็กซานเดอร์อาร์โนคอสเข้ามาโกกออกไปได้ครับเอาแล้วดีแคนไลท์ได้บอลเก็บได้ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์ให้ไปที่โบนุชี่ยิงเลยโอ้โหแม่ไม่ได้ครับ โอ้ แม่ภาค ภาคก็ยังมันอ่ะเอาดิ <laughs> เล่นคนเดียวภาคก็ยังมันนะครับผม นี่มาน่าจะหมดเวลาในครึ่งแรกกันนะ โอ้ยเสียกาฮิมไม่ได้ง้างเลยครับนัดนี้ เมสซี่ไหลต่อมาเอาเลยครับโอ้โหแม่พลิกไม่ได้เลยครับเอาแล้วจบครึ่งแรกนะครับผมตอนนี้ยังเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม เออนะครับผมสถิติก็ถือว่าเขาเหนือกว่านะครับแต่เราครองบอลได้ดีกว่าเขานะครับ ก็ มาดูกันนะครับในครึ่งหลังว่าจะจบกันยังไงนะครับ ขอชนะประเดิม part แรกหน่อยเถอะว่ะ <laughs> มาครับผมบอลเริ่มเอ้ยบอลเริ่มอะไรเหรอเริ่มครึ่งหลังครับ แหม ก็ถือว่าเป็นการ อะไรล่ะจะพูดอะไร <laughs> แหมเล่นไปด้วยยังงงครับงงคำพูดตัวเองนี่แหละครับผม มาครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไม่ผ่านคาวาฮาววิกเตอร์คาร์ดองโซ โอ้โหให้บอลจังหวะนี้ดีเขารับไม่ได้ครับมาที่เมสซี่เมสซี่แทงมา ซาร่าเล่นกับกาฮิเมนเซมานะครับโอ้โหสองหนึ่งครับ แม่แทงให้กาฮิเมนเซมายิงจังหวะนี้ไม่เหลือครับ โอ้ยนำแล้วนะครับผม เอาเลยเว้ยมาละเว้ยมาละวะนะครับ นี่มาเล่นกับกาฮิมเบนเซมาไหลต่อมาเอาเลยครับเดี๋ยวแทงมาจังหวะนี้เมสซี่โอ้โหขาสั้นเกินไปครับ <laughs> มาไทเดอร์ลิงดักบอลได้สบายเอาละครับเอ็มบัปเป้สวนมา เมสซี่เมสซี่แทง แทงอะไรไหลนะครับผมแล้วเสียบจังหวะนี้ไม่ฟาวครับโลคาเตลลี่ไม่ได้ครับ มาที่เบนเซม่าเล่นกับเมสซี่ซัดซ้ายโอ้โหยังไม่ได้ครับ แหมลูกนี้เสียดายนะ ถือว่าโอกาสจะแจ้งแดงแจ๋นะครับผมแต่ว่ายังจบไม่ได้ครับ เอาครับเล่นสั้นครับทางด้านยูเวนตุส ปอตอเรสให้มาที่เทนอริซันเดอร์อาโน โรนัลโดใหม่ครับโรนัลโดแทงมาจังหวะนี้เวกเตอร์คาโดโซเก็บได้ครับเตโอฮานานเดส ให้มาที่กุนโดกัน นี่มา เมสซี่ครับ เล่นง่ายโอ้โหแล้วจะไหลจังหวะนี้ไม่ดีครับเอาเลยครับแล้วโยนมาจังหวะนี้มิลานซากิเนียโขกออกไปครับ กุนโดกันเล่นเตโอโอ้โหจ่ายบอลจ่ายบอลไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ แต่ยังเก็บได้ครับโลคาเทลลี่ไหลต่อมา มาที่ โลคาเทลลี่ใหม่ เดี๋ยวพลิกได้หรือเปล่าจ่ายมาเอาแล้วครับเอ็มบัปเป้พลิกพลิกเข้าซ้ายซัดเรียบร้อยโอ้โหออกข้างครับลูกนี้แม่เกือบไปแล้วก็นี่ครับยานโอบักเซ็งเลยครับมึงบล็อกอะไรกันวะ <laughs> เอานะครับผมเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับผม อ่าผมจะส่งใครดีวะ อ่าเอาเป็นนี่แล้วกันยังอินซิเย่นะครับลงมานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเสียกาฮิมเบนเซม่าออกนะครับผมใช้เป็นเดปายแทนนะครับผมวิกโตคาโนโซไม่ไหวแล้วนะครับผมเปลี่ยนกาดิโอลงมานะครับผม <laughs> อ่าครับ เรามาดูครับว่าฝั่งเขาจะเปลี่ยนใครกันบ้างนะครับผม โอ้เปลี่ยนเอ็มบัปเป้ออกนะครับผมส่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลงมานะครับผมของผมก็นี่ครับตามที่บอกครับ อินซิเย่ลงมาแทนเมสซี่แล้วดีแคนไลท์โอ้โหกวาดเรียบเลยครับจังหวะนี้ เอาละครับเป็นลูกทุ่มนะครับผมของทางขอนแก่น ทุ่มมา แล้วให้มาสวยมากครับเอาครับเมมฟิสเดปายเดปายให้ไปที่อินซิเย่ซัดด้วยขวาโอ้โหติดเซฟเสียนี่ครับ แม่เกือบไปแล้วครับ โอ้โหเสียดายว่ะโอกาสจะแจ้งนะครับผมยิงไม่ได้เองนะครับเอาละครับอินซิเย่ อินซิเย่ขอดเข้ามาแล้วเดปายโอ้โห แม่เอาละครับภาคก็จะมันนะครับ ให้ไปโอ้โหไม่ดีอีก มันกระตุกอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนะ โอเคยังได้ครับให้มาที่อินซิเย่ใหม่อินซิเย่โอ้โหไม่ผ่านเนนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเมสซี่ โยนยาวมากวาดิโอเก็บได้ครับเอาเลยครับ มาที่เนมา เนมาเล่นเดปาย เดปาย เล่นสั้นเอาเลยครับจังหวะนี้จ่ายไม่ดีแล้วโยนยาวมาเออร์ลิงเบลฮาเลนโมงออกไปได้ครับทางด้านมิลานซากิเนียแต่ยังได้อยู่ครับ มาที่เออร์ลิงเบลฮาเลนยิงโอ้โห มาเสียดายแทนเขาจริงๆครับลูกนี้ยิงออกข้างไปเองครับ เกือบไปแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเกือบไปแล้วนะครับ <laughs> กาดิโอเอาละครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะจบเกมนะ เราก็ยังนำอยู่ครับตอนนี้ มาที่เดปายไหลต่อมาเอาละครับโบฮาเมดซาร่าซาร่าดวลกับ ดวลกับ ใครวะนั่นน่ะแล้วโอ้โหเชสนี่แม่ยืนรับสบายเลยครับเอาละครับ เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับเอาแล้วให้ไม่ดีแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้โหยังติดเซฟเชสนี่แล้ว ว่าไง อาราบาโอ้โหเตะอัดหน้าซาร่าเลยแม่ไม่ได้ห่วงความหล่อของซาร่าเลยนะครับ มาที่ ซาร่าซาร่าวัน double touch หนึ่งทีแล้วซัดขวาโอ้โหติดเซฟเชนนี่ แล้ว เกี่ยวไปจบเกมครับผมโอ้โห ประเดิม part แรกได้สวยครับผม แม่เป็นนั้นว่าผมชนะนะครับผม โอ้โหเล่นโคตรมันเลยว่ะเกมนี้นะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผมก็ respect ด้วยนะครับสำหรับถ้าใครอ่าถ้าพี่คนนี้ได้ดูคลิปของผมนะครับผมก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันมากเลยนะครับผม นี่ครับก็ดูไฮไลท์ครับ นี่ครับจ่ายมาจังหวะแรกนะครับที่อ่าเขานำนะครับผมแล้วก็แปเข้าไปจังหวะนี้ไม่เหลือครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะ นี่ครับ แล้วแทงเข้าไปนะครับ แล้วดูยิง ง่ายๆเลยครับผม แล้วจังหวะของผมครับตีเสมอได้ครับเป็น เนี่ยครับจังหวะแทงมานี่มาซัดขวาเรียบร้อยเลยครับ เออ ทำไปเล่นไปเราก็มีเหมือนกันนะ นี่ครับเป็นจังหวะ assist ของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับให้ที่การิมเบนเซม่าโหเยี่ยวตัวยิงจังหวะนี้ไม่เหลือครับ แหมสองต่อหนึ่งนะ ก็เป็นประตูชัยสำหรับในเกมนี้นะครับผมเออ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อ่าช่องผมด้วยนะครับผมก็ นะครับผม part แรกนะครับประเดิมได้สวยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเรามา อ่าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ